สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน หรือ สมศ. จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 เป็นหน่วยงานกลางที่มีหน้าที่ในการพัฒนาเกณฑ์ วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และประเมินผลการจัดการศึกษาให้กับสถานศึกษาทุกระดับและทุกประเภทในไทย ให้เกิดแรงกระตุ้นในการพัฒนาคุณภาพให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของชาติ สมศ.เริ่มต้นทำการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2544 โดยสถานศึกษาทุกแห่งต้องส่งเอกสารรายงานประเมินตนเองหรือ SAR ในแบบรูปเล่มมายังสมศ.เพื่อใช้เป็นข้อมูลให้ผู้ประเมินภายนอกศึกษาวิเคราะห์ก่อนลงพื้นที่ประเมินในปีพุทธศักราช 2561 สมศ.ได้เริ่มพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ Automated QA มาสนับสนุนการประเมินคุณภาพภายนอกให้มีประสิทธิภาพ ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว ด้วยตระหนักถึงข้อจำกัด และภาระงานด้านเอกสารของสถานศึกษา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในปีพุทธศักราช 2564 สมศ.ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ของการประเมินให้เป็นการตรวจเยี่ยมออนไลน์ แปลงข้อมูลจากเอกสารไปสู่ดิจิทัลไฟล์ เชื่อมโยงเครือข่ายผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มกับทุกหน่วยงานต้นสังกัด ผ่านระบบ eSAR ส่งผลให้ช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สมศ.สามารถทำการประเมินสถานศึกษาได้ครบถ้วนตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้ ล่าสุด สมศ.ได้พัฒนาโมบายแอปพลิเคชัน ONESQA V สำหรับผู้ประเมินภายนอก ใช้ระหว่างทำการประเมิน และสามารถส่งผลการประเมินให้สมศ.ได้แบบเรียลไทม์ทั้งในรูปแบบข้อความ ไฟล์เสียง ภาพถ่าย ทั้งยังเป็นการติดตาม ตรวจสอบการปฏิบัติงานของผู้ประเมินภายนอกได้อย่างแม่นยำอีกด้วย และด้วยเป้าหมายสำคัญที่จะเป็นองค์กรเป็นเลิศด้านการประเมินคุณภาพการศึกษา SMART Organization สมศ.ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์กร และเพิ่มประสิทธิภาพการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างต่อเนื่อง โดยจะร่วมมือกับสถาบัน องค์กรเครือข่ายในต่างประเทศ เพื่อให้การรับรองมาตรฐานสถานศึกษาของไทย ให้มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล นอกจากนี้จะใช้ AI ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลรายงานประเมินตนเอง หรือ SAR ของสถานศึกษาทุกแห่ง ก่อนทำการประเมิน พร้อมรวบรวมผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษารายแห่ง และรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกภาพรวมของประเทศในแต่ละปี โดยจะแสดงผล Best Practice ในแต่ละมาตรฐาน โอกาสในการพัฒนา และจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วนของสถานศึกษา ด้วยระบบ AI จะช่วยให้สถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด ภาคสังคม ประชาชน ตลอดจนรัฐบาล สามารถเข้าถึงข้อมูลผลการประเมินคุณภาพภายนอกได้อย่างรวดเร็ว และจะเป็นการกระตุ้น และสนับสนุนให้เกิดการนำผลการประเมินคุณภาพภายนอก ไปกำหนดนโยบายและแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างถูกต้องและจริงจัง ตลอด2 ทศวรรษที่สมศ.ได้ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกให้กับสถานศึกษาจำนวนกว่า 60,000 แห่งทั่วประเทศ มีปณิธานแน่วแน่ที่จะส่งเสริมและยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นที่ยอมรับตามความคาดหวังของสังคม อย่างไรก็ตาม การยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยจะสำเร็จได้จำเป็นอย่างยิ่งต้องมาจากการร่วมแรงร่วมใจ ร่วมพัฒนาไปพร้อมกันของทุกภาคส่วน เพื่อให้เด็กไทยทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ และสมศ.คือกลไกหนึ่งที่สำคัญในการขับเคลื่อน และยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้ได้มาตรฐาน ทัดเทียมระดับสากล